หลังไม่ได้
ได้ดิ
ไม่ได้ข้างหลังมันหลุด
เหรอ
<coughs> แล้วแต่กล้อง กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มันข้างหลังนี่อ้าว
ฮะ
ได้แล้วข้างหลัง
โอ้ย ใช่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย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 ที่นอนที่สัตว์หรือหมากูนะมึง
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮีเบอร์ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮีเบอร์
ใช่ไหม เหนื่อย แค่นี้มันก็เหนื่อย